การให้ความสำคัญกับสายน้ำว่าสายน้ำศักดิ์สิทธิ์สายน้ำอะไรมันลดลงมันเหลือแต่เป็นมรดกทางความเชื่อ คลองท่าทนนี่เขาถือเป็นคลองแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณ ทีนี้กิจกรรมของชาวบ้านที่มีมากคือการล่องแพ แต่ผมเด็กๆตรงนี้ได้ยินเป็นกิโลนะน้ำที่ช้าช้านะได้ยินจบหมดเลยครับเมื่อก่อนนะ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้คือจุดที่อันตรายที่สุดในการล่องแพเพราะมันมีหินมีอะไรแพจะล่องยากเพราะฉะนั้นเขากลัวเรื่องอันตรายเขาต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ชาวบ้านพบด้วยอะไรไม่ทราบเลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าทวดหูน้ำฉา ก็มี คนเลี้ยงช้างที่เขาบอกว่าเก่งไสยเวทไสยศาสตร์นะในเรื่องของเกี่ยวกับช้าง แล้วก็มีช้างอยู่แถวนี้แต่เดิมมันเป็นป่า ทีนี้วันหนึ่งแกหลงระหว่างช้างของแกเองกับช้างป่าก็จะไป ขี่ช้างป่าปรากฏว่าช้างมันต่อสู้ต่อสู้กับช้างจนช้างตายผลที่สุดท่านก็เสียชีวิตนะแต่คนถือในฐานะที่เป็นคนมีความรู้ทางไสยเวทเกี่ยวกับช้าง
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านก็จะบนบานเรื่องวัวหายควายหายตอนแรกนะสัตว์หาย
ช่วงที่ต้นน้ำมาในหลังจากพรรษาเขาก็เลือกวันแล้วก็มันเป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับทวดหูน้ำฉาเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการล่องแพมันจะเริ่มตรงนี้ต้นฤดูฝนเมื่อก่อนเนี่ยมันมันเริ่มล่องแพกัน
การเลี้ยงช้างสมัยก่อนเขาจะปล่อยเดือนสองเดือนจะมาจับสักทีหนึ่งเวลาเขาจะลากซุงอะไรทำนองนั้นแหละ นะ พอหลังจากนั้น แกก็มานอนที่ตรงศาลาตรงนี้ มาเฝ้าช้างด้วย คืนนั้นแหละ แรมเก้าค่ำที่ได้มานอนตรงนี้ หลังจากนั้นแกก็เห็นเสือขึ้นมาจากข้างบนนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น จะเป็นน้ำตกใหญ่นะทีหลัง เขาล่องแพแล้วเขาก็ทำลายซะ เมื่อทวดเป็นเสือขึ้นมาจากข้างบน งูขาวตาหนบ้ายขึ้นมาข้างล่าง นะ ที่แกมานอนมาเห็นคืนนั้นจึงเป็นตำนาน วันกำหนดวันทำบุญ ทวดหูน้ำฉา ฮะตรงกับ เก้าค่ำเดือนแปด หลังพระเข้าพรรษาเก้าวัน ตัดผมตัดเล็บแล้วก็ใส่แพรแล้วลอยเป็นขอขมาแม่คงคา แล้วก็ขอพรแม่คงคาด้วย
คิดกันแล้วสามที่วันที่แล้วว่าทำไหม ครับทีนี้ครับ มันมีสองอย่างที่เป็นหลักก่อนหนึ่งหนึ่งก็เกี่ยวกับทำบุญ ตามประเพณีของพุทธศาสนาก็คือทำบุญให้กับ ทวดหูน้ำฉากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างที่สองก็คือในเรื่องของสะเดาะเคราะห์ซึ่งเชื่อว่าตรงนี้เป็นแม่คงคาเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเขาเรียกว่าคลองมีขุนก็คือคลองที่มีเทวดาเป็นการสะเดาะเคราะห์นะเป็นการสะเดาะเคราะห์
พอลอยแพแล้วเป็นอันว่าเราเราเสร็จพิธีตรงนี้นะครับหลังจากนั้นมโนราก็มีการรำบวงสรวง ถวายแล้วก็เชื้อร่างเข้าทรงนะครับ
มีมโนราในการถวายในการบูชา จะขาดเสียไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งโนราก็จะหลังจาก ทำพิธีพระนะครับเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็ พิธีสงฆ์เสร็จแล้วก็จะมาสู่เป็นเป็นพิธีกรรมของโนราเดี๋ยวก็จะมีการเชื้อเชิญในเชื้อเชิญกับทั้งครูนะครับพ่อตาหูน้ำฉานะครับมามามาประทับทรงด้วยนะครับ
มีนางโนรารำรำประมาณห้าคนหรือเจ็ดคนห้าคนแล้วก็ออกมาเล่นบทสามคน เล่นกลองสด โนราใหญ่คือเชื้อครู เรียกเรียกครูเรียกเรียกคนทรงอ่ะพอพอได้จับทำพิธีแล้วก็มีโนราใหญ่ ออกกับตาพลาน จ้ะ
ทวดหูน้ำฉานี่ใครบนบานศาลกล่าวก็จะบรรลุผลของทวดแก้วนี่เขาบอกว่าตรงนี้ใครเที่ยว คลานช้างเขาเรียกคลานช้างเป็นการละเล่นนะการเที่ยวคลาน จะจะเจ็บไข้ได้จะเกิดปัญหาทันทีเพราะว่าท่านไม่ให้ทำหรือว่าเมื่อสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเขานั่งทรงปรากฏว่าคนทรงนี่เลื้อยเหมือนกับงูเลยเอาหน้าอกเลื้อยแบบงูเลย
ถ้าถ้าเราบนไว้ใช่ไหม ถ้าไม่มารำมัน มีมีเรื่องนะ จะเดินไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ จะเดินไม่ได้ถ้าไม่รำมารำหูน้ำชาเนี่ย ต้องให้รำให้ได้ ท่านก็บอกว่าว่ามึงต้องรำให้ได้นะมึงต้องรำ ก็ต้องรำมา โนราเรื่องก็ทำพิธีเชื้อเชื้อเชื้อเสร็จเขาบอกว่าเออมึงจะทำดีจะได้ดีนะที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก เขาบอกที่ทางหินลงไงที่ทางนั้นแหละเขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากไอ้ก็เออรำรำรำก็ถวาย
คงไม่มีต้นว่าปีไหนแต่ว่าเป็นร้อยปีมาแล้วที่ชาวบ้านบูชาตรงนี้เพราะว่าประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดที่เขาล่องแพเนี่ยเขาจะต้องมาบูชาตลอดเพราะว่าเป็นจุดที่สำคัญจุดที่โอกาสเกิดอันตรายมันสูง
ผมยังคิดว่าคนในหมู่ที่สิบสามโดยเฉพาะหมู่ที่สิบสามตำบลเทียบราชเนี่ยนะก็ยังยึดมั่นมาก เป็นประเพณีปฏิบัติ นะครับ แต่ตอนนี้ปีนี้รู้สึกว่าจะมีคนมาจากต่างตำบลเยอะ นะครับ อ่าพอดี มีองค์การบริหารส่วนตำบลเข้ามาช่วยเหลือ ชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางแรงงานจังหวัดก็ได้งบประมาณมาสร้างศาลา
การให้ความสำคัญกับสายน้ำว่าสายน้ำศักดิ์สิทธิ์สายน้ำอะไรมันลดลงแล้วก็น้ำก็มันเหือดแห้งไป กิจกรรมในทางสายน้ำมันเกิดไม่มีการล่องแพมันก็หมดไปนะเพราะการที่จะต้องมาเอาหัวใจมายึดโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามันบรรทุกรถเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงลดจึงลดมันเหลือแต่เป็นมรดกทางความเชื่อ นะตัวกิจกรรมอื่นเปลี่ยนไปเกือบหมด แม้ว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องคร่ำครึเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เป็นเรื่องที่ เกินวิสัยปกติไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่ใครจะบอกว่าไอ้ประเพณีของเราเนี่ยมันเป็นตัวยึดโยงตัวยึดโยงสังคมเราเห็นว่าสองสามวันที่มาทำหรือทุกปี ไม่มีต้องแบ่งงานให้ใคร ทุกคนอาสามาหมดเป็นตัวยึดโยงแล้วเป็นคนระหว่างวัยตั้งแต่อายุแปดเก้าสิบก็มาเด็กอายุเด็กเล็กๆก็มา กิจกรรมที่จะยึดโยงสังคมระหว่างวัยระหว่าง ความเชื่อ ยังจำเป็นมากสำหรับสังคมปัจจุบันก็อยากจะฝากว่าช่วยกันรักษาให้ดีสิ่งเหล่านี้ครับ